สวัสดีครับนะครับวันนี้เรามาดูนะครับบอนสี อีกพันหนึ่งนะครับ ที่หน้าตาน่ารักนะครับน่ารักมากนะครับมีพันสาวน้อยปะแป้งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผมขยายพันธุ์โดยใช้หน่อนะครับ ผ่าหัวนะ ผ่าหัวนะครับ โตขึ้นมาแล้วครับมีสองใบละ พอดีน่ารักน่าชังเลยนะครับ เหมาะกับการนำไปปลูกนะครับ ไว้ดูเล่นนะครับ ในห้องทำงานห้องรับแขกนะครับใส่กระถางสวยๆหน่อยนะครับ นะครับเขาก็ต้องการแสงพอลำไรนะครับ แสงพอลำไรก็จะ ทำให้เขาเจริญเติบโตนะครับใบใหญ่สวยนะครับ ถ้าแดดเยอะมากเขาก็จะ มีโอกาสชะงักนะครับในการเจริญเติบโตนะครับ มัน อาจจะในที่แสงอ่อนๆหน่อยนะครับ ถ้าข้างนอกก็อาจจะมีสแลนนะครับกลางหน่อย นะครับจะสวยนะครับเขาจะสวยมากนะครับ เขาจะสวยมากเลยนะครับนี่ครับ อ่านะครับ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ใบไม้สีเขียวแต่มีสีแดงนะครับสีขาว แทรกอยู่ด้วยนะครับ สวยครับสวยสวยมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยสาวน้อยปะแป้งครับ พันนี้นะครับราคาไม่แพงครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ราคากันเองนะครับกันเองนะครับ เนี่ยนะครับสวยๆเลย อ่าปลูกไว้ตามตึกนะครับ คอนโดสูงก็ได้นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับเล็กๆนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนี่เลย สวยๆนะครับซูมดูให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆอันนี้ครับสภาพ ใบนะครับสีสันสวยสดใส นะครับอันนี้เป็นใบเล็ก นี่นะครับ ปลูกไว้เชยชมไว้ดูเล่นนะครับที่บ้าน สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ ความสวยงามของพืชนะครับที่เขา สรรสร้างขึ้นเองเราไม่ได้ปรุงแต่งนะครับเนี่ย เกิดจากตัวเขาเองนะครับ โอเคครับสวยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ นะครับ กับไม้ด่างสวยๆครับบอนสีบอนสี นะครับ สาวน้อยปะแป้งนะครับชื่อพันธุ์ สวยนะครับสวยนะครับ นี่ครับซูมมาใกล้ๆนะครับใกล้ๆสวยๆเลย โอเคครับจบแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวังคำแฟมิลี่นะครับ